วิเคราะห์บอล ห้า คู่แบบสั้นๆได้ใจความกับนายอั๋นตะบันบอลประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด วันนี้หน้าช่องเรามาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิมสำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัดหรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติมแอดเข้ามาหาเราได้เลยนะครับหรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ด้านหน้าเข้ามาได้เลยหน้าช่อง ห้า คู่เมื่อวานมาตามนัด สอง คู่ผิดนัดไปถึง สาม คู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้มาให้อีก ห้า คู่เช่นเคย เริ่มที่คู่แรกฟอเรสต์พบอิปสวิชทาวน์เวลาสี่ทุ่มตรงฟอเรสต์เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังผลงานแลดูยังใช้ได้ชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนทีมเยือนอิปสวิชห้าเกมหลังยังฟอร์มไม่นิ่งเท่าไหร่ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง สำหรับเรทราคาคู่นี้เปิดมาเจ้าบ้านต่อเกือบหนึ่งชั้นชั่วโมงนี้บอกเลยว่าทัพเจ้าป่านั้นลงตัวกว่าเยอะรวมไปถึง Head to Head ด้วยที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนยังไงคู่นี้ผมมองเลือกไปที่บอลต่อน่าจะดีกว่าเพราะเจ้าบ้านได้เปรียบทุกทางแบบนี้มีแต่ยิงกับยิงคู่นี้เลือกจิ้มต่อที่ฟอเรสต์มาแน่สกอร์ที่คาดฟอเรสต์ชนะ สองประตูต่อศูนย์ คู่ที่สองวูฟแฮมป์ตันพบบอร์นมัธเวลาสี่ทุ่มตรงวูฟเจ้าบ้าน ห้า เกมหลังชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนบอร์นมัธห้าเกมหลังมีสวิงไปบ้างชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ต้องบอกตรงๆว่าเกมนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บอร์นมัธจะบุกมาเอาชนะได้เพราะว่าวูฟอยู่ในช่วงที่กำลังเครื่องติดแถมยังได้เล่นในรังของตัวเองอีกด้วยยังไงก็มีลุ้นเบียดคว้าชัยได้มากกว่าแน่นอนรวมไปถึง Head to Head ที่ยังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาเรื่อยๆอีกด้วยสำหรับคู่นี้ผมขอเลือกจิ้มไปที่วูฟแฮมป์ตันลุ้นชนะได้สกอร์ที่คาดวูฟแฮมป์ตันเสมอ ศูนย์ประตูต่อศูนย์หรือวูฟแฮมป์ตันเบียดชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ที่สามเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบอาร์เซนอลเวลาเที่ยงคืนครึ่งเวสต์แฮมเจ้าบ้าน ห้า นัดหลังชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง วันนี้พวกเขาต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลที่ ห้า เกมหลังทุกถ้วยต้องบอกว่ามีสถิติผลการแพ้ชนะพอๆกันเลยฟอร์มการพบกันก็ดูสูสีเป็นอย่างมากแต่อย่างไรชั่วโมงนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลมีดีมากกว่าวันนี้ลุ้นบุกยิงขาดคู่นี้ผมขอเลือกจิ้มต่อที่อาร์เซนอลยังไงทีมเยือนก็ลุ้นยิงขาดสกอร์ที่คาดอาร์เซนอลบุกมาชนะ สามประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สี่เรอัลบายาโดลิดพบแอตมาดริดเวลาตีสามตรงแอตมาดริดฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องหลังชนะติดต่อกันมาหกนัดทุกรายการแถมพ่ายนอกบ้านศึกลาลีกาเพียงแค่เกมเดียวตลอดเจ็ดเกมของซีซั่นในเกมนี้พวกเขาต้องออกไปเยือนบายาโดลิดทีมบ๊วยของตารางโอกาสฟาดสามคะแนนต่อเนื่องมีสูงอย่างมากอีกทั้งเจ้าบ้านพ่ายสามในสี่แมตช์ล่าสุดอีกด้วยซ้ำสะกดชัยในถิ่นไม่ได้ติดต่อกันมาถึงห้าเกมแพ้สามซึ่งเทียบกันแล้วตาหมีข่มเยอะแน่นอนสำหรับคู่นี้ผมจิ้มต่อไปที่ทีมเยือนแอตมาดริดบุกยิงกระจุยสกอร์ที่คาดแอตมาดริดชนะ สามประตูต่อศูนย์ และคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายยูเนียนเบอร์ลินพบเลเวอร์คูเซ่นเวลาสามทุ่มครึ่งยูเนียนเบอร์ลินฟอร์มเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังเล่นได้เหนียวพอสมควรเลยแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกด้วยส่วนทางฝั่งของทีมเยือนแชมป์เก่าเลเวอร์คูเซ่นที่ฟอร์มกำลังมาดีเอาชนะมาแล้วสองเกมติดต่อกันและแพ้เพียงแค่เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดจากสถิติการเจอกันคู่นี้เป็นทางเลเวอร์คูเซ่นที่ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนเชื่อว่าเกมนี้ทัพห้างยาบกเอาชนะได้แน่นอนลุ้นเม็ดสองกินเต็มได้เลยคู่นี้ผมเลือกจิ้มที่เลเวอร์คูเซ่นลุ้นเม็ดสองสกอร์ที่คาดเลเวอร์คูเซ่นชนะ สองประตูต่อศูนย์ สรุปบอล ห้า คู่หน้าช่องของเราวันนี้ คู่ที่ หนึ่ง เลือกต่อไปที่ฟอเรสต์คู่ที่ สอง ใส่ต่อที่วูล์ฟแฮมป์ตัน คู่ที่ สาม เลือกต่ออาร์เซนอล คู่ที่ สี่ ต่อที่แอตมาดริด และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้ายต่อที่เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลย ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ